สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน
ครับ
วันนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบานทามีตั้งแต่สิโกไปหนาโกได้โกดี
อ่ะเป็นจังไดพี่น้องยังแรงต่อเนื่องเนาะพยาคำหาเนาะสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักเกิดอะไรขึ้นกับเพลงนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ อืม
ล่าสุดพี่น้องทางด้านของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ออกมาเปิดเผยเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองพยาคำผานยี่สิบ
อืม
อันดับเพลงฮิตจากคะแนนของคนฟังทั้งประเทศเพิ่นว่ากับเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตพี่น้องประจำวันเสาร์ที่
ครับ อืม
เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยาคำผาน
อืม
อันดับที่หนึ่งที่เอฟ
อืม
ซี แฟนคลับขอเข้าไปเยอะที่สุดว่าซั่นเถาะอันดับที่หนึ่งได้แก่สาวส่ำน้อยคอยฮักศิลปินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพยาคำผานเป็นจังใดเรียกว่ายังแรงต่อเนื่องติดอันดับที่หนึ่งมาหลายสัปดาห์แล้วสำหรับผลงานเพลงนี้แม่นบ่อ้าว
ครับ อื ม แม่น พี่น้องลองย้อนไปเบิ่งตั้งแต่ปล่อยเพลงพุ่นเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ว่ากันว่าสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่ อ่า
ปล่อยออกมาได้หนึ่งเดือนพี่น้อง
หนึ่งเดือน
ยอดวิวตอนนี้ทะยานจะสี่ล้านแล้วสามล้านกว่าแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม อาทิตย์ว่างหันนี่ ซึ่งทั้งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นสีอัปเดตทุกวันเสาร์
ค่ะ
เอ่อเวลาแปดโมงเนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์ที่สามสิบพฤศจิกา อันดับที่หนึ่ง
อืม
สาวส่ำน้อยคอยฮักพี่น้องอ่า
อ่าอันนี้คือย้อนไปว่าซั่นเถาะ
ย้อนไปพี่น้อง
ค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาพี่น้อง
ค่ะ
สาวส่ำน้อยคอยฮักหล่นลงมาอยู่ที่อันดับที่สาม
อืม
อ่า
ที่คนขอเข้าไปอยู่ที่อันดับที่สาม
เออ ครับ
ค่ะ
อืม แล้วบัดที่นี่ วันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกาพี่น้อง
ค่ะ
สาวส่ำน้อยคอยฮัก แรงต่อเนื่อง
ค่ะ
อ่า
อยู่ที่อันดับที่หนึ่ง
แมน
ค่ะ
แล้วจนมาฮอดวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายน สาวส่ำน้อยคอยฮัก ติดหนึ่งมาแรงที่คนขอเยอะที่สุด
อ่าเป็นอยู่ที่อันดับหนึ่งว่าซั่นเถาะ
ในชาร์ตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแมน
อ่ะเป็นจังไดพี่น้องถือว่าสำหรับผลงานเพลงนี้สาวส่ำน้อยคอยฮักยังแรงต่อเนื่อง
อืม
แล้วข้าวดีบ่เท่านั้นพยาคำผาน
แม่นยังอีกอ่ะ
สำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะพี่น้องเนาะมีคนใช้อ่าเล่นแผ่นเสียงในต่อต่อเยอะที่สุดว่าซั่นเถาะจนว่าติด
อืม
trending ไปแล้ว
เยอะเนี่ย
อ่า แม่นค่ะอ่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆคือว่าบ่ทันได้ถึงขั้นดาราเป็น
อืม
influ นี่ล่ะพี่น้องคนมีชื่อเสียงหลายๆคนนำเพลงนี้ของน้องไปใช้เล่นแผ่นเสียงเพิ่นใส่แคปอ่าเพิ่นใส่แอปอันอิหยัง
อืม
CapCut แหม
อืม อืมอืม
ของเพิ่นตัดแหมแล้วก็เล่นมีลูกเล่นว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
มันก็เลยเพิ่มความน่าสนใจให้กับวิดีโอของเพิ่นอ่าแล้วก็
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับพอแต่เห็นว่าเออมีคนใช้สาวส่ำน้อยคอยฮักเล่นแผ่นเสียงก็มีคนเข้าไปกดติดตามเข้าไป ยอดวิวเพิ่นก็หลายว่าซั่นเถาะไปเบิ่งหลายว่าซั่นเถาะ
ไปเบิ่งมันเถอะ เอออ่ะ
อ่ะเป็นจังใดยังแรงต่อเนื่องยังแรงต่อเนื่อง
กระแสยังแรงต่อเนื่องอืม
สำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักถือว่าเป็นผลงานล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ปล่อยออกมาล่าสุดแม่นบ่
ครับ อืม
โดยปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์พยคำผานแล้วเพลงนี้ก็คือติดมาแรงมาแล้ว
อืม อืม
ช่วงที่ปล่อยออกมาช่วงแรกๆว่าซั่นเถาะ
ครับ
อืม
เออก็ยังว่าฮอดเว้าถึงกัน
ค่ะ
ยอดวิวยังไหลไปเรื่อยๆว่าจังซั่นซะเนาะโอ้โหแล้ว
ค่ะ ยอดวิวตอนนี้สามล้านห้าพี่น้องปล่อยออกมาได้หนึ่งเดือนแมนค่ะ
เดี๋ยวเนี้ โอ้
อ่ะเป็นจังใด
สุดยอดสุดยอดอีหลี
สำหรับศิลปินคนนี้เรียกว่าเฮ็ดกิจกรรมอีหยังก็ตามหรือว่าขนาดแม้คลื่นวิทยุจังซี่แหมเอฟ
อืม อืม
ซี แฟนคลับก็เข้าไปส่งกำลังใจกันหลาย
อืม
มีการขอเพลงของลูกของเต้าเข้าไปหลายเพลงคำผาน
ครับ
สาวส่ำน้อยคอยฮักถึงอ่าติดอยู่ที่อันดับที่หนึ่งที่คนขอเข้าไปขอฟังเพลงนี้หลายว่าซั่นเถาะ
อืม
อ่ะเป็นจังใดก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นผู้แต่งเพลงอ่าศิลปินแล้วก็ผู้อำนวยการผลิตคือจังบอสโจยมนีนาวงศา
อืม อืม
ว่าซั่นเถาะ
บัดทีนี้ย้อนกลับไปสำหรับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอ่าอีกหนึ่งคลื่นที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่อ่าไปปรากฏอยู่ในอ่าคลื่นของเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าประจำพี่น้อง
ค่ะ
อืมบ่ว่าสิเป็นอ่าสิว่าจังไดล่ะข่าวเอ่ยเอ่อหรือว่าคนขอเพลงเออหลายแห่งเออแล้วล่าสุดนี่คอนเสิร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กออนทัวร์กรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าซึ่งว่ากันว่าอ่าเอาดาราศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงหนึ่งในหันก็เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
คนเข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดนี่
ค่ะ
เว้าเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมาแล้วอุ๋งอิ๋งมาหรือยังถามกันจ้าละวันคอยเข้าไปเบิ่งโอ้ยดีอกดีใจหลายเออ
ค่ะ อืม อ่ะ ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเพราะว่าอีหยังเพราะว่าเอ่อต้องที่ลืมบ่ได้เลยก็คือพลังรักจาก
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับพญาคำผานทุกกิจกรรมทุกการเคลื่อนไหวอีหลีสำหรับ
แม่น อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าน้องสิเฮ็ดกิจกรรมอีหยังก็ตามเข้าไปส่งกำลังใจอ่ะล่าสุดนี่บ่แม่นเฉพาะลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเด้พญาคำผานตอนนี้คือว่าเตรียมถล่มสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดพญาคำผานเออคมชัดลึกอวอร์ดนี่ก็พลาดบ่ได้สำหรับ
อืม อืม เออ
เอฟ ซี แฟนคลับเดี๋ยวจังใดแอดมินหน่อยกับพญาคำผานสิติดตามข่าวแล้วก็มาแจ้งกับ เอฟ ซี แฟนคลับอีกรอบนึงว่าเพิ่นให้เปิดอ่าร่วมเปิดรายชื่อจังใดมีเงื่อนไขอีหยังจังใดแน่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเห็นหลายๆท่านแล้วศิลปินหลายๆคนแล้วสำหรับหลายๆค่ายเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืม
อ่าถือว่าแต่ละท่านก็มี เอฟ ซี แฟนคลับหนาแน่นคือกันพญาคำผาน
แม่น
อืม
ทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ไว้ว่าเตรียมตัวให้พร้อมเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
อ่าสำหรับการเสนอรายชื่อแล้วก็เปิดเผยรายชื่อนี่ล่ะอ่าของอ่าลูกทุ่งสาขาต่างๆเพิ่นมีหลายสาขาเออเฮาก็มารอลุ้นกันซึ่งว่ากันว่าปีนี้นี่ศิลปินหมอร้องหมอลำนี่บ่ธรรมดา
อืม อืม
เออแต่ละคนนี่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่หลายๆทั้งนั้นเลยเออบ่ว่าสิเป็นทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอาอายสกุณาพร
ค่ะ อืม
เออน้องเต้าหยองยุคนเดช
อืม
เออน้องหยังก่อนนี่
อ่า น้องคอปเตอร์
เออคอปเตอร์
อืม
เออนี่ล่ะพี่น้องหลายๆคนโอ้ย หักไผกับไปเชียร์ผู้นั้นแม่นบ่
อ่ะ
เออแต่ว่าทางด้านอ่า
จังซั่น
เอฟ ซี แฟนคลับของด้านน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าปีนี้ต้องเอาแชมป์มาครองให้ได้เออเพราะว่าหยัง
ค่ะ อืม
การเป็นแชมป์
ค่ะ
ว่าว่ายากแล้วแต่ว่าการรักษาแชมป์ยากยิ่งกว่าเออเฮาต้องเฮ็ดให้ได้บัดทีนี้หลายๆคนเลยว่าร่วมพลังกัน
อืม อืม
เออ กฎอีหยังกติกาเดี๋ยวเฮาก็จังสิมาเว้าให้ฟังว่าเอ่อสามารถโหวตทางไหนเออได้แน่จังซี่นะเออแต่ว่านี่ไว้ๆนี่บัดทีนี้
อืม แนวใด
หมอลำไอดอล
หมอลำไอดอล
งวดเข้ามางวดเข้ามาแล้วเด้
ค่ะ
เออตอนนี้สี่ผู้แข่งขันนี่แม่นบ่เออสี่ทีมนี่บ่ว่าสิเป็นทีมอ่าบอสโจน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม ค่ะ
อ่าทีม
พี่แอนอรดี
อ่า แอนอรดี
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออ
อ่า พ่อเอสระเบียบวาทศิลป์พ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์คือว่าเข้มข้นแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม อืม สี่ทีม
ใกล้แล้วพญาคำผาน อ่า ใกล้เห็นเส้นชัยแล้วสำหรับผู้ใดสิได้เป็นแชมป์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ต้องรอติดตามกันต่อไป
อืม
อ้าว จังสันพี่น้อง อันนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรียกว่าเพิ่นสิมีการออกมารายงานสำหรับเพลงที่ เอฟ ซีแฟนคลับทั่วประเทศเนี่ยล่ะ
อืม
ขอเข้าไปเยอะที่สุด
ครับ
สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวส่ำน้อยคอยฮักถือว่าอยู่ที่อันดับหนึ่งหลายสัปดาห์แล้วอ่าสำหรับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าผู้ใดอยากให้ลูกเต้าเพลงของลูกเต้าอยู่อันดับที่หนึ่งตลอดตลอดจังสี่แม่พยาผานสามารถขอเพลงไปกับพี่ดีเจเพิ่นได้
อืม อืม
อืมแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
ให้อยู่อันดับที่หนึ่งยาวไปยาวไปว่าสั่นเถาะพยาผาน
อืม ครับ อืม
อ่ะวางได้อีกบ่พยาผาน
สุดยอด ฮะ
ว่าจังไดอีกบ่เจ้า
บ่ยบ่มีแนวว่าแล้วก็สินี่แหล้วก็ท่าอัน โหวตนี่แหล้ว
ถ้าโหวต
เออแม่นโหวตน้องอุ๋งอิ๋ง
คมชัดลึก
แม่น
อื
อืม
มอ่ะ
แล้วก็อันหมอลำไอดอลโหวตได้ฮอดวันที่สิบห้า
ค่ะ อืม
ธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นมื้อสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เออสำหรับสี่ทีมมักไผก็ไปโหวตผู้นั้น
อืม
เออซึ่งผลการตัดสินก็สิมาจากคะแนนจากคณะกรรมการหลักแล้วก็ผลโหวตเป็นหลักเลยทีเดียวอ่ะจังสันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จากล่าล่าจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอืมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ